สวัสดีครับผม ไปดูซิวันนี้มีเมนูอะไรกินบ้าง
นวดออกไป ออกข้าวมึงไปเลย แล้วจี้มึงก็บอกข่อยมาอยู่เฮือนได้ล่ะ มึงไปนอนอยู่แต่ผลหนทางคุดทางจนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นตาหน่อยแล้วล่ะแล้วบอกโคล่า
ทำอะไรกิน
สวัสดีค่ะย่างไส้
เมนูกระสื
ย่างไส้
อย่างใส่ครับผม อ่า กับบรรยากาศบ้านๆลมเย็นๆ ย่างใส่ เดี๋ยวมีเด็ดกว่านี้ นี่ ย่างอึ่งเดี๋ยวจะเอาไปย่างมาเนี่ยมีแต่แม่ใคร เดี๋ยวรอเรื่อง โอ้ย นี่เรียบร้อย มากินข้าวน้ำกันครับผม
สวัสดีจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า วันนี้เมนูเด็ดๆเลยมื้อนี้ เมนูเด็ดๆเลยย่างอึ่ง ย่างไส้ มามามา อือหือ ไข่เต็มท้องเลย โอ้
ไปนิดนึง สวัสดีครับผม โอ้ยแมงวันหลายจังหน่อยนะครับเนี่ย อึ่งไข่ เต็มท้องอะไรเงี้ยเอานะ ย่าง
ตัวมันก็ย่าง
อืม
อือหือ
ไข่เต็มท้องฮะ สุดยอดปะนี่ จำกระเจียวสมมาเนี่ย ไข่เต็มท้อง แบบครับ ไม่วันหลายเนี่ย มือนี้โยบ หลังบ้าน กินข้าวอยู่บ้านครับมึง
ตักใส่เอา กัดเอาปะนี่ อือหือ
มันขนาด อืม ไข่เป็นก้อนเป็นก้อนเลย จำเจียวสม อือหือ
แซ่บเกินคาด
อืม ฝูงบินตำไหม อ่ะ ย่างใส่ก็มี แซ่บ
มันไข่มัน
ราดน้ำจิ้มแล้วก็ <coughs> เข้าปากเลย
ก็ดูมันก็กรอบนะ
อืม ไอ้เพาะ อร่อยเหมือนเดิม ฮ้อนครับ แดดโอ้ อยู่บ้านเฮาก็ฮ้อน
จ้ำเข้าไป อือหือ
อืม เอาบ่ บรรยากาศบ้านเฮา จะอยู่อีกหลายมื้อครับเพราะว่าต้องพาพ่อไปตัดไหมบ่เนี่ย นี่ตัวผู้ ตัวผู้บ่มีไข่ อืม หนังเลยมันย่างแห้งกระแซ่บนะ จำก็แจวสมมาเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ
เผ็ด
หมากับหิวเขาหมา เอามา อืม งอนนะ
ห้องไห้แล้วเด้อเผ็ด เผ็ดพอกระแสบคือเก่า สิ่งใดบ่กิน
เลยไป ไปกินขอนแก่นก็มีอยู่ ฝนตกพอไปหามา พอแล้วก็ไปหามาจับไว้ให้ พวกเพิ่นกินเบิดแล้วผมกำลังได้กินนี่แหละ พอพอหามาแล้วก็เอามาไว้อยู่บ้าน โอ้ไข่มันนี่มันสุดยอดอีหลี บ่แม่นจะต้มซื่อย่างก็แซ่บ
แซ่บคนละอย่าง อย่างมันก็สิหอม
อืม เอาเอาเรียวมาทางพี่ลูก อืม
มันคัก
อืม เดี๋ยวหน้าต้องจัดการไหม
เป็นเมนูที่แซ่บอย่างอึ่ง
เห็นเพิ่นย่างฮะ เห็นเพิ่นย่างเลยลองเบิ่งบ่แซ่บเลย จำแจ่วส้ม
อืม
ยำแตกปุ๊ๆเลยเห็นเพาะ เหรออืม เอาไว้อ่ะ อันนี้ย่างมาก หาตัว ลองย่างเบิ่งมันนะ แม่บ้านผมอยากย่าง ให้พอมันแซ่บ บ่
อืมเอาเลย
แซ่บดีให้พอไหม
สิซื้อไปแกงขอนแก่นอยู่ อืม แกงหน่อไม้ไอ้หมกหน่อไม้ อร่อยเหมือนเดิม อ่ะเอาให้
อย่าง ตูดไก่ เด้อ
ดากไก่
เอาเลย
เอ้ย อืม
ใส่ย่างก็แซ่บ กับบรรยากาศ ข้างหลังก็เป็นป่า สวน แม่เพิ่งใหญ่กล้วยมาปลูกมั้ง
ปลูกกล้วยปลูกอ้อย เปิดน้ำนะกินแล้ว อิ่มแล้ว ออกมาจากโรงพยาบาลก็บ่ได้พักเลย เฮ็ดเวียกต่อ แล้วแล้วล่ะ ได้พักแล้ว
แซ่บคือเก่าครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะไปสำนีนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
บ๊ายบาย พัรคลิปหน้าจ้า
บ แซ่บครับ
แซ่บคือเก่า